ทางช่วงนี้จะลงชันหน่อยนะครับ เอ้ย รอบนี้เรามาลง ลงไกลจากแม่น้ำตกไปหน่อย แม่งสุดยอดอ่ะเขาเรียกพานพานดอ ถึงแล้วน้ำตกป่าหมาก สวัสดีครับ ฅนจะแค้มป์ อี พี นี้นะ เราจะไปน้ำตกกันนะครับ น้ำตกอีกแล้ว เป็นน้ำตกที่ชื่อว่าน้ำตกป่าหมาก นะครับนะอยู่ในอำเภอแม่สอดนี่แหละนะแต่มันอยู่ในป่าหน่อย เดี๋ยวไปดูกันว่าเส้นทางการไปกับอ่า อ่าเราจะต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปก่อนนะครับ แล้วก็ มีเดินเท้าด้วย นะแล้วก็ เดี๋ยวไปดูกันว่าน้ำตกมันสวยขนาดไหน โอเค ไปกัน
ช่วงแรกของการเดินทางที่สามารถดูแผนที่ได้จากแมป Google คือจากแม่สอดไปยังบ้านตีนธาตุพวกเราเลือกเส้นทางที่สองเพื่อเดินทางไปยังบ้านตีนธาตุเพราะว่ารถมันน้อยทางสวยวิวดี ใครที่อยากไปน้ำตกป่าหมาก แต่ยังไม่มีคนพาไป ก็ ดูคลิปของผมได้ครับ รับรองว่าไม่หลงแน่นอน ลองดูครับ
ทางนี้จะลงห้วย แล้วก็เลาะป่าช้าไป เลาะเลาะเลาะตามห้วยไป อันนี้จะขึ้นไป น่าจะไปตัดลงห้วยนู่นข้างข้างหน้า
อ่า
วิ่งสบายกว่า รถส่วนมากวิ่งทางเนี้ย
อ่าฮะ
นะฮะ
อ่าไปได้สองทางนะครับ เส้นข้างล่างกับข้างบน
ใช่
เราจะไป
ข้างบนครับ
ข้างบนไป
ขากลับมาข้างล่างเจอกัน
<laughs> โอเค
โอเค
อันนี้เราจะมาข้ามตรงนี้บ่
เมื่อกี้เรา ที่เราเออใช่ใช่ข้ามเนี่ย
อ่า
ข้ามเนี่ย
อ๋อ
เราจะข้ามสองห้วย อันนี้เราข้ามห้วย
ครับ อ่าฮะแล้วเราจะไปทางขวา
เราจะออกไปทางขวา
ครับ อืม ไปเลยครับ กี้ทำทางนะเบี่ยงไปได้ไอ้ไอ้เบี่ยงเข้าไปเลยรถเครื่องไปได้ รถเครื่องไปได้อะ รถเครื่องไปได้เข้าไปอ่ะนะ ตรงนี้อ่ะเหรอ ถึงถึงนี่แล้วเลี้ยวขวาเนาะ เดี๋ยวบ้านพี่นิกกี้แล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา จำมาได้ เรียบร้อยแล้วเหรอ ไปด่วนเลย โอ้ยบอกบอก มา อันนี้เรามาถึงแยกนะครับซ้ายมือนี่จะไปบ้านสามหมื่น นะครับ นะ ตำบลสามหมื่นบ้านต้าเดทะอะไรทางนู้นอ่ะนะไอคลิปก่อนหน้านี้หน้าฝนที่ผมมากันผมมาจากทางนู้นแล้วมาเจอแยกเนี่ยแล้วก็ นะครับแล้วใครมาถึงตรงนี้แล้วนะอย่าไปเลี้ยวซ้ายไปนะให้ตรงไปไปตรงไป ตรงมา ฮะ
เลี้ยวไหมเหมือนเลี้ยวนะ
ตรงป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มันเหมือนมีเลี้ยวแล้วก็ตัดไปอ่ะ ตัดล้อข้างอ่ะ มันเหมือนมีป้ายให้เลี้ยวอ่ะ <laughs> ดูก่อน ไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่าแยกนี้ต้องเลี้ยว ไปทางหมู่บ้านก่อนหรือเปล่า
ครับ จะไปน้ำตกป่าหมากครับ ไปทางนี้ได้เนาะ ครับผมขอบคุณครับ
ตะบือเนาะ นะมาเจอแยกนี้ นะครับแยกเนี้ย เนี่ยมันจะมีป้ายเนี้ยป้ายไม่รู้ว่าเขียนว่าอะไรละ ให้เลี้ยวขวาไปก่อนนะครับ ไป ไม่รู้ว่าใครมาทางไหน แต่เราจะไปทางนี้แหละ แต่ผมว่ามันถูกแล้วทางนี้ น่าจะถูกครับผมน่าจะจำได้ไม่น่าจะลืม
ถูกแล้วถูกแล้ว
อ่ะจากเมื่อกี้เข้ามานะมาถึงตรงนี้บริเวณตรงนี้ข้างบนจะเป็นโบสถ์นะมันจะมีสามแยกให้เราเลี้ยวซ้ายไปเลยเลี้ยวซ้ายไปทางเส้นนี้ครับ นะ ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้เส้นนี้แหละเรามาจูงรถมอไซค์กันอยู่เส้นเนี้ยนู่นนะไอเนินนู่นนะ <laughs> จูงรถมอไซค์ขึ้นครับลื่นไม่ไหว เอาละครับเนินนี้ที่เรามากันหน้าฝนแม่งจูงขึ้น อ่ะดันกันขึ้นนะครับมาหน้าฝนมันลื่นฝนตกตลอดดินสไลด์ มาหน้านี้เราขึ้นได้สบาย ไม่ใช่ปัญหานะครับเนินเนี่ยครับสุดๆแล้ว ทางช่วงนี้จะลงชันหน่อยนะครับ เฮ้ยบ้านมันรื้อหวายแต่แล้วผมมามาแวะพักกันที่บ้านหลังเนี้ยแต่บ้านนี้มันรื้อไปข้างหนึ่งนะครับ เนาะ จริงมันเต็มเนี่ยถึงนี่เลยเนี่ยรื้อไปละ โอเคนะครับไปตรงนี้นะไปตามร่องนำนี้เลย แยกมานี่ลงไปท้ายหมู่บ้านโน่น อ่ะตอนนี้มาถึงบริเวณที่เนี่ยไปอีกหน่อยก็เดี๋ยวน้ำตกป่าหมากก็อยู่บริเวณหน้าเลยตรงนู้นนะครับ
เอามอเตอร์ไซค์เข้าไปได้น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวะตรงนี้แป๊บนึงครับ อืมอันนี้เดี๋ยวแวะมาถ่ายตรงนี้ก่อน อ่าพาไปดูจุดที่น้ำผุดออกมามาจากตรงเนี้ย นะจากใต้ถ้ำเนี่ยนะครับผุดออกมา
โอ้น้ำ
เนาะ
ใสมาก
มีปลาด้วยมันผุดออกมานะครับลองดูตรงนี้ดีๆ น้ำผุดออกมานะครับไหลนี่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ นะครับไหลไปกลายเป็นน้ำตกป่าหมากที่เราจะไปกันในวันนี้ อ่า
มีต้นน้ำครับ
นี่ก็ เอาละ วันนี้ก็คลุกฝุ่นกันมานิดหน่อยครับดูรองเท้าเลย เอ๊ะ มันฝุ่นหน่อย ผมจับจับเวลาจับระยะทางจากบ้านตีนธาตุมานะ นะครับเราใช้เวลามาถึงจุดจอดรถในประมาณชั่วโมงนึงหนึ่งชั่วโมงสิบห้ากิโล นะครับหนึ่งชั่วโมงสิบห้ากิโลนะครับ เนาะราวๆเนี้ยนะหนึ่งชั่วโมงสิบห้ากิโลนะครับ อ่าจับเวลามาให้ประมาณนี้มาถึงเนี้ยก็ ไม่นานแล้วไม่ไกลนะครับ มาเรื่อยๆบางคนอาจจะขี่ได้ไวมากกว่านี้นะครับโอเคแล้วก็มาถึงจอดจุดรถตรงเนี้ย นะขี่เลาะน้ำมาเลยโอเคนะไปเดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าก่อนแล้วเดี๋ยวไปลุยกัน โอเคครับเดี๋ยวไปดูว่า เข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เราเอาไปจอดได้ถึงตรงไหนนะครับไปแบบไม่ทำลาย ไอ้ต้นข้าวโพดของชาวบ้านนะครับ ต้นไม้ที่เขาปลูกไว้เราพยายามจะไม่ไปทำลายนะครับ ไม่ทำไม่สร้างความเสียหายให้กับไร่นาเขา โอเคนะเดี๋ยวลองไปดูกันโอเค ใครที่ชอบการเดินทางแบบผจญภัย น่าจะสนุกครับมีมอไซค์คันหนึ่งมาได้เลยครับผมรถเวฟธรรมดายางธรรมดา มันก็มาได้ไปเรื่อยๆเลยครับผม อ่ะพร้อมออกเดินกันแล้วไป เดี๋ยวเลาะไปตามนี่แหละ ไหนวะ อ่ะ นี่เราก็เลาะมาเรื่อยๆนะครับเดินมาจากตรงนู้นอ่ะมาเรื่อยๆเลยพยายามมาได้สังเกตที่กระท่อมนี้ไว้
สองกระท่อมเนาะ
นะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาแคมป์ที่กระท่อมที่นี่ ด้วยแล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะ พอมาถึงกระท่อมนี้แล้วก็นะครับ ให้เลี้ยวไปทางนี้นะเดิน ไปทางขวานะเลาะห้วยเนี่ยไปเนี่ยข้ามห้วยนี่ครับไม่ใช่เลาะไปเนี่ยข้ามห้วยนี้ไปครับ ไป ฮะ เดิน ผ่านไร่ข้าวโพดมานะครับ แล้วก็จะออกมาถึงจุดตรงนี้
สังเกตจะมีทางเล็กๆนะครับ
นะ สังเกตดีๆนะครับอ่า
จะมีทางเล็กๆ
เนี่ยเราเดินมาเรื่อยๆจากตรงนู้นแล้วนะเลาะมาเรื่อยๆผ่านกระท่อมนั้นเลาะมา มาให้ได้แล้วกันครับแล้วผมเลาะออกทางเนี้ย ทางนู้นมา เลาะข้างมาครับ มาถึงตรงนี้ นะครับ แล้วก็ เนี่ยมันจะมีเส้น ทางไปอยู่นะครับเราต้องเดินเข้าป่าไปนะครับ ในช่องนี้ ไป เดี๋ยวถ่ายให้ดูไป เราเราแค่ต้องเลยนี่มาเนี่ย
เออกันนี้เนี่ย
สุดท้ายนะครับนี่ ป่าข้าวโพด ไอ้ที่ผมบอกว่าเส้นทางทางเข้าตอนแรกอะ ไม่ใช่นะ ต้องทางนี้ เนี่ยเราอยู่บนน้ำตกเดินไปเรื่อยๆตรงเนี้ย เราจะอยู่บนยอดน้ำตก โอเคไปเดี๋ยวพาเนี่ยครับจะเข้าไปทางนี้ พอมาเรื่อยๆเจอโขดหินตรงเนี้ย แล้วก็เข้าไปตรงเนี้ย ไปเรื่อยๆมันจะมีป้ายบอก ห้ามจับปลาแล้วน่ะเส้นทางเงี้ยเข้าไปครับ ไปเรื่อยๆเลย นะ อันนี้คือเส้นทางที่ ใกล้ กว่า แล้วก็ถูกต้อง <coughs> ถ้าไปเส้นทางที่ผมเดินเข้าไปก็ เออเอาเหอะ พิษ นะครับ เราตัดขึ้นดอยไปขึ้นดอยไปก่อน จริงๆไม่ต้องขึ้น เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่าจุดที่เราเข้าไป นะ ตรงนี้นะ โขดหินตรงเนี้ยครับผาหินตรงเนี้ยที่มีหินเป็นโขดๆเนี่ย ครับเลยนี้ไปหน่อยแล้วเลี้ยวขวาเลย แต่ที่เราเข้ากันคือตรงนี้ <laughs> เลยไปอีกนิดเดียวครับ
เขาเรียกว่าโขดหิน บังภูเขาเอ้ยบังน้ำตก
<laughs> ต้องโทษไอ้เกอร์ ไอ้เกอร์ต้องพาเข้าทางนี้ จริงนี่มีตรงเนี้ยครับเมื่อกี้
เพราะว่าเอ๊ะมึงน้ำตกอยู่
ง่ายกว่าแต่มันมีแค่ช่วงเดียวที่ชัน แล้วลงไว้หน้าน้ำตกเลย ไอ้เกอร์คนเดียวเลย แม่งพามาทางนี้
เอาเป็นว่าลองมาดูเส้นทางที่เราไปผิดกันนะครับ มันก็ไปได้นะครับ ลงไปน้ำตกได้ แต่เส้นทางมันจะเป็นยังไง
ข้ามต้นไม้ไปเรื่อยๆครับ
นะครับมาดูกัน
เนาะ
หรือใครอยากจะตามเส้นทางของเรา เพื่อศึกษาธรรมชาติ ก็ตามไปดูกันครับ
ไปครับ อ๋อเจอบอลกระดาษครับ โคตรใหญ่เลย ดูดิ เอาไปเป็นผ้าห่มได้ป่ะ
โอ้ นี่ไผ่เปาะครับ
ได้ป่ะอ้าย เห็นนะ ก็ทางลงไปเรื่อยๆครับเลาะไปเรื่อยๆ พยายามเลาะลงไปเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่มั่นใจในเส้นทางหลักที่ชาวบ้านเขามากัน นะ ไต่ลงมาเรื่อยๆนะจากบนนู้นนะมันจะมีช่วงนี้ครับที่ชันๆลงมาหน่อย อันนี้ผมตัดลงมาเลยนะ ตัดเลาะลงนี่มาเลย โอ้ ก็ นั่งยองลงมาเลยครับ เอาเท้าดันไว้สไลด์ลงมาเลย ฮะ ก็ เดี๋ยวเลาะลงไปพอเดินได้อยู่ครับ พอเดินได้อยู่ อันนี้ก็ระวังหน่อย บางบางจุดอาจจะลื่นหน่อย นะแต่ก็ไปได้ <laughs> อีกหน่อยเดียวครับนู่นน่ะเห็นลำธารอยู่ข้างล่างแล้วครับธารน้ำ ธารของน้ำตกข้างล่างเฮ้ยเฮ้ย รอบนี้เรามาลง ลงไกลจากหน้าน้ำตกไปหน่อย น้ำอย่างเย็นครับ อันนี้เราพร้อมเปียกแล้วรองเท้าเราเปียกได้แล้วถึงน้ำตกแล้ว
ในป่าครับก็ถือว่าอยู่ในป่า ป่าดิบชื้นเนาะ
เนี่ยไปได้เรื่อยๆครับ
ป่าดิบแล้งป่าดิบแล้ง
อันนี้น่ามาแคมป์นะครับบริเวณนี้น่าจะแคมป์ได้โอ้บริเวณนี้ก็ได้เนี่ย
หมดเลย
เออ
ใต้น้ำตกไกลน้ำตกหน่อย
อากาศดีครับ น้ำตกก็ไม่เท่าไหร่ได้อยู่หน้านี้เองแหละ ผมว่า ไป
ตรงนี้เขาท่าลองได้
โอเคมาครับเนี่ยเรามาถึงบริเวณ หน้าน้ำตกละ อยู่หน้าเรานี่เองนะครับ ไม่รู้ว่าจะมี ใครมาอยู่ก่อนหน้าเราหรือเปล่า แต่วันนี้ก็น่าจะมีคนมานะ เราอาจจะได้เจอ เพื่อนๆที่ชอบเที่ยวเหมือนกัน นะครับ <coughs> นี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าน้ำตกที่นี่ ในเดือนนี้เดือนเมษาวันนี้วันที่สองเมษายน นะครับ น้ำตกที่นี่จะสวยขนาดไหน หันไปดูเลย ว้าวอย่า
สวยว่ะ
นะครับ น้ำไม่มากไม่เยอะเหมือนตอนที่เคยมา กันหน้าฝนนะครับ มันก็เลยได้ความพอดีอะครับ นะดูไม่อันตราย น้ำใสสวยตอนเรามาน้ำแดง แดงมากๆนะ บ้าอะไรก็ไม่รู้มาหน้าฝน ผมนี่แหละเป็นคนชวน วู้ เป็นไงครับน้ำตก ป่าหมาก อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปผมจะถ่ายน้ำตกให้ดูนะแล้วก็ข้างๆมันจะมีถ้ำ เป็นผาถ้ำเข้าไปเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง แล้วก็ตอนนี้ผมเจอเส้นทางที่ น่าจะเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านเข้ามากันเส้นนี้แหละ นะขึ้นทางเนี้ยลงทางนี้แหละ นะครับลงหน้าน้ำตกเลยอะแต่ของผมนู่น ไปลงท้ายนู่นเลย นะเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับขากลับผมจะรีวิวให้ดูว่าเส้นทางเนี้ยเป็นยังไงชันขนาดไหน เดินยากเดินง่ายยังไงเดี๋ยวให้ดูครับ ไป นี้เราสามารถเดินมาที่บริเวณหน้าน้ำตกได้เลยนะครับนี้ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ อ่ะขึ้นไปถ่ายรูปได้อะไรได้หมดเลย นี่นะเดี๋ยวผมพาเดินไป ดูบริเวณถ้ำ นะครับ ไป นี้ไปได้นะเดินมาได้เลยครับ น้ำตื้นนะไม่อันตราย อ๋อละอองน้ำ เปียกหมดแล้วกู โอ้ย อย่างเจ๋งครับอันนี้เราเข้ามาในบริเวณ ถ้ำละถ้ำที่อยู่ข้างน้ำตกบริเวณหน้า หน้าน้ำอ่ะมาไม่ได้เลย นี้จะมีถ้ำเข้าไป เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ ว่าสภาพภายในถ้ำเป็นยังไง นะ ไม่รู้ว่าเห็นไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะชนหัว <laughs> ข้างคาวเต็มเลยครับอู้ อ่ะเต็มอิ่มกับที่นี่แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรา จะเดินทางกลับกันละจะเดินกลับเส้นทางที่จะกลับนะครับไม่ใช่เป็นเส้นทางที่เราลงกันมาครับเส้นที่เราลงกันมา มันไม่ใช่เส้นทางที่เขามากันด้วย แต่ก็มาได้นะครับนะมันก็เลาะลงมาได้แต่เดี๋ยวจะไปดูว่าเส้นทางที่เขามากันนะนะอันนี้มีกลุ่มหนึ่งที่มาหลังผมนะตอนนี้เขาเดินขึ้นกันไปละนะครับกลุ่มของตาตุ้ยนะครับ นะจะรู้จักกันใน Facebook แล้วก็มาเจอกันที่นี่ นะเขาเดินกันขึ้นไปแล้วตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงนี้นะครับรีวิวให้ดูว่า เส้นทางตรงเนี้ย มันเดินขึ้นลงง่ายไหม นะครับแต่ชันมีส่วนชันแน่นอนตรงนี้นะครับนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะไหวไหม มาเส้นตรงนี้นะครับนะน้ำตกอยู่ตรงนี้นะครับนะ นะครับเราจะขึ้นทางนี้เลย ขึ้นไปเลยครับตรงนี้ เป็นทางที่เขามากันนะ ผมมั่งลงมากันอีกทางหนึ่งนะครับ อ่าเส้นตรงนี้ก็จะชันหน่อยนะครับ นะข้างล่างที่เราอยู่กันน้ำตกอยู่ฝั่งซ้าย นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นทางนี้ไปเรื่อยๆ จะดูกันว่า มันจะขนาดไหน เอ้ย มันน่าหัวเราะครับ มันน่าขำสิ้นดี โอ้ เส้นทางเส้นทางนี้ที่เราไปกัน ต้องโทษไอ้เกอร์ ไอ้เกอร์คนเดียวเลย บอกว่าจำได้แม่งเขาที่แล้วพาผมมากัน แม่งเข้าอีกทาง พาขึ้นดอยก่อน พาขึ้นดอย ไปอ้อมแล้วไปลงแม่ง โอ้โห เอ้ย
นี่เองอ่ะ
เราเราแค่ต้องเลยนี่มาเนี่ย สุดท้ายนะครับนี่ ป่าข้าวโพด ไอ้ที่ผมบอกว่าเส้นทางทางเข้าตอนแรกอ่ะ ไม่ใช่นะ ต้องทางนี้ เนี่ยเราอยู่บนน้ำตกเดินไปเรื่อยๆตรงเนี้ย เราจะอยู่บนยอดน้ำตก <laughs>